ได้นะคะะมาดูกันว่าป้านาถได้อะไรมาวันนี้ พยายามแกะ ไม่ให้ ไม่ให้โดนเนื้อเหรียญนะคะเพราะว่าป้านาถเคยกรีดไปแล้วนะคะกรีดแล้วเขาเขาโดนเนื้องานโดนเหรียญโอ้โหเขาห่อมาดีมากเลย ทุกคนเขาห่อมาดีจริงๆค่ะ โอเคเนี่ยค่ะน้องๆทีมงานที่เขาส่งมาเป็นประจำค่ะ เขาจะเขาจะหาเหรียญส่งป้านาถเป็นประจำนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ทำใครจะทำนี้ก็ได้นะคะคือหาเหรียญเป็นอาชีพเลยค่ะเป็นอาชีพอาชีพเสริมที่มีรายได้สูงกว่าอาชีพหลักค่ะทุกคนจริงๆเรื่องจริงค่ะเป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรกแต่ รายได้เขาสูงกว่าอาชีพหลักที่เขาทำเขาบอกเองนะคะเขาบอกป้านาถเองเอามาดูก่อนว่าถุงนี้มีอะไร เริ่มจากถุงเล็กก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นเหรียญอ่ะอันนี้มีมีย่อยอีกอ่ะอันนี้ก่อนอันนี้แกะแล้วเหรียญสองบาทไอเหรียญขอไปค่ะเหรียญสองสี่สองค่ะเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนนะคะเนี่ยค่ะคือเขาเขาจะอยู่กับเหรียญเยอะมากวันวันหนึ่งนะคะเขาก็มีโอกาสได้คัดค่ะเขาส่ง อาทิตย์หนึ่งสองครั้งนะคะก็จะประมาณนี้อาทิตย์หนึ่งได้ห้าพันบาทห้าพันก็กำไรก็ประมาณครึ่งครึ่งอะค่ะที่เขาเพราะว่าอย่างเหรียญเกินครึ่งค่ะเกินครึ่งกำไรเกินครึ่งเพราะเขาของเขาแลกหน้าเหรียญมา อย่างเหรียญอันนี้ครึ่งหนึ่งเหรียญสิบบาทปีสี่สองนะคะไปได้รับดูถุงที่เขาห่อมาด้วยกัน โอเคสิบบาทปีสองห้าสามสี่ค่ะ สิบบาทปีสองห้าสามสี่อ่ะอันนี้ก็กำไรเยอะหน่อยนะคะสิบบาทปีสองห้าสามสี่ป้านาถรับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาท ค่ะ เหรียญละยี่สิบห้าบาทเห็นไหมคะเหรียญยี่สิบห้าบาทก็เป็นร้อยยี่สิบห้าบาททั้งหมดนะคะ ห้าเหรียญนะคะมาห้าเหรียญ ห้าเหรียญได้ร้อยยี่สิบห้าบาทต้นทุนก็คือห้าสิบบาท อันนี้กำไรเยอะนิดนึงก็กำไรของเขาเองอะนะคะก็เจ็ดสิบห้าบาทกำไรเกินสูงกว่าต้นทุนค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยเขาแล้วจะไม่บอกว่าอาชีพเสริมเขาได้เยอะกว่าอาชีพหลักได้ยังไงอันนี้ก็คือร้อย ได้ได้ได้ต้นทุนห้าสิบนะคะขายได้ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญสิบบาทพศสองห้าสามสี่รับซื้อเหรียญละยี่สิบห้าบาทค่ะสตังค์ทอนธรรมดาเลยนะคะพลิกดูพศ ค่ะ น้องนี่เขาทำเกี่ยวกับเหรียญนะคะ อย่าง ตู้น้ำตู้ทุกสิ่งอย่างที่หยอดเหรียญค่ะวันวันนึงเขาเขาก็จะไขตู้แล้วเขาก็จะมาคัด ส่งป้านาถนะคะ เหรียญหลักๆที่ป้านาถรับซื้อเขาก็จะจดไว้แล้วก็มีเหรียญอื่นๆก็ปนมาบ้างนะคะที่ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญหลักเพราะว่าเอาเหรียญหลักส่งมาแล้วก็ส่งเหรียญเยอะๆถุงนี้ถุงนี้หลากหลายอ๋อเขาเขียนหน้าถุงมานี่ไง สี่หกสี่เหรียญเลยค่ะทุกคน สี่หนึ่งสิบสามเหรียญครุฑหนึ่งเหรียญโอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่าเนี่ยเลยครุฑหนึ่งเหรียญเหรียญครุฑสิบบาทสองสีนะคะ ครุฑธนาคารไทยแห่งแรกป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละหนึ่งร้อยบาท ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะเป็นสิบบาทครุฑแบบนี้เลยนะคะส่งขายป้านาถได้นะคะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทโอ้มีมีนี้ด้วย นะกองอันนี้ไว้ก่อนดูอันนี้ก่อน เหรียญ ห้าบาทปีสองห้าสี่หกค่ะทุกคนดูสิอ่ะอันนี้เขาได้กำไรเยอะแน่นอน นะคะเขาเขามีมาหลายเหรียญ เหรียญสิบบาทสองห้า สี่หก ป้านาถรับซื้อเหรียญละสามร้อยห้าสิบ นะคะสามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยพันสี่สาม อ่าสี่เหรียญนี้หนึ่งพันสี่ร้อยบาท นะคะเขาได้เงินไปหนึ่งพันสี่ร้อยบาทหนึ่งพันสี่ร้อยบาท ต้นทุนยี่สิบบาท ต้นทุนของเขานะคะต้นทุนหน้าเหรียญของเขายี่สิบบาทขายได้หนึ่งพันสี่ร้อยบาทเห็นไหมคะเนี่ยเขาส่งอาทิตย์ละสองครั้ง อาทิตย์ละสองครั้งทั้งหมดก็จะเป็นเงินประมาณที่ส่งมาเที่ยวนี้นะคะประมาณห้าพันเกือบหกพันโดยประมาณนะคะเกือบหกพันบาท ค่ะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศ เจอพศนี้นะคะสองห้าสี่หนึ่งส่งขายได้เลยค่ะเป็นน่ารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทเนี่ยค่ะ เหรียญหมุนเวียนสตังค์ทอนนะคะสองห้าสี่หนึ่งเพราะตอนนี้นะคะเหรียญ เหรียญรัชกาลที่เก้าเขาก็เริ่มหายากแล้วนะคะเหรียญที่ระลึกอ่ะ เขามีเยอะเยอะมากเหรียญที่ระลึกเขาผลิตเยอะใช่ไหมคะ ในท้องตลาดจึงมีเหรียญที่ระลึกเยอะ ส่วนเหรียญหมุนเวียนเขาก็หมุนเวียนนะเนาะเขาก็หายไปตามกาลเวลาสูญเสียไป นะคะเหรียญหมุนเวียนจึงเหลือไม่เยอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะให้เก็บ เหรียญหมุนเวียนอย่างเช่นป้านาเนี่ยป้านาชอบชอบสายหมุนเวียนนะคะป้านาจะเก็บหมุนเวียนอย่างเหรียญหมุนเวียนที่เราซื้อราคาไม่แพงนักหรือไม่เราแลกมาหน้าเหรียญ นะคะเก็บเฉพาะตัวติดผลิตน้อยอะไรเงี้ยที่หนึ่งในสิบหรือว่าหนึ่งในสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ มีอนาคตแน่นอน อย่างเงี้ยค่ะสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งเห็นไหมคะปัจจุบันนี้ยังต้องซื้อเลยยังต้องหาเองไม่ได้ยังต้องมีราคาซื้อขายกันเห็นไหมคะตอนนี้ป้านารับซื้อเหรียญละแปดสิบบาทค่ะ และเหรียญอื่นๆนะคะก็เริ่มมีราคาขยับตามกันไปค่ะเหรียญพศ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเขาเยอะเกินนะคะป้านาแนะ